เชมี่วาร์ปชื่ออ่านยากใครจะด่าเดี๋ยวกูชัดหน้ามึง เคียวาร์ปวาร์ปเมื่อวางแล้วจะทำให้ซอมบี้ทุกตัวใน map ไปอยู่ด้านหลังสุด นั่นก็คือแถวๆนี้อย่างเช่นแบบนี้ ถ้าซอมบี้ยกกองทัพมาให้เพื่อนๆทุกคนวางเจ้าหมอนี่ลงไป และซอมบี้ทุกตัวก็จะวาร์ปไปอยู่ด้านหลัง และทำให้ต้องมาเดินใหม่ และพี่ของเราก็จะ set up ทีมได้ดีขึ้น และให้แฟนฟุตไม่ได้นะไอ้ไก่นกกระทาชื่ออ่านยากวาร์ปมีราคาหนึ่งร้อยซันธาตุถ่วงเวลา ตัวเหี้ยอะไรวาร์ปสามารถหาได้ในด่านที่เก้าใน map แลบโย Electric Blueberry หรือ Electron Blueberry วะ กูไม่รู้เหี้ยด่ากูเดี๋ยวกูชัดหน้า ไอ้บลูเบอร์รี่ติด enchant สายฟ้า เมื่อตั้งไว้สักพัก ตัวของเขาจะใช้เวลาสักครู่ในการชาร์จสายฟ้าและก็เอาฟ้าผ่าไปผ่าหัวซอมบี้ตายโง่ ซึ่งตัวของบลูเบอร์รี่ติดสายฟ้ามี damage ที่รุนแรงมาก นับประหนึ่งว่า squad พันตัว ซึ่งตัวของเขาสามารถ one shot กาเกนเชอร์ได้ แต่ว่ามันไม่เล็งกาเกนเชอร์ มันไปเล็งไอตัวกากๆก่อนแทนไอพวกลูกสมุน ไม่เชื่อถามตอนกูเล่นดู มาว่ะกาเกนเชอร์มาแล้วมึงล็อกมันล็อกมันล็อกมันอ่ะกูขุดให้เลย กูละ ยิงมันดี ยิงมัน มึงยิงมันดีแล้วโอ้โหไอ้ควายเอ้ย มึงยิงมัน มันอยู่ใกล้แล้วมันอยู่ใกล้บ้านมึงเลยมึงไม่รู้มันแล้ว ไอ้เหี้ยมึงไม่ล็อกมันแล้ว ยิงมัน ไอ้ ยิงมันดี ยิงเหอะกูขอร้องนะขอร้อง ดีดเอออย่า อย่ากูเอา body block ยิงมันดีมันมันเหลือตัวเดียวแล้วนะ ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่เล็งอ่ะ ตัวของบลูเบอร์รี่ติดสายฟ้ามีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบซันธาตุสายฟ้า ซึ่งเป็นพืชพรีเมียมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทตึงๆ